ครับ
ของครบนะ
ยิงฝา
อ๋อ มันยิงยังไงอ่ะ แล้วอ๋อใช้ใช้อย่างนี้เดียว
ใช้ลอก
อ๋อ มันเหมือนคล้ายๆแบบเรายิงอย่างมันติกกันเนาะ
ยัง ยิงหนังสติ๊กเนี่ย
อ๋อ
อืม
โอ้ยเข้าท่าเว้ย ยอด เอ้ย ช่างมันกันนะ
ได้สามตัว
ปล่อยปล่อยไปยังไงลูกพี่
กด กดลอกปล่อยลอกปล่อยเบรก
อ๋อ โอ้หลายปันนะกะ
เกี่ยวลูกดอก อืมบลายปัน นี้ลอกนี่ ห้าห้าร้อยกว่า
นี่ใช่อย่างว่าตียิง
หนังสติ๊กนี่ สองร้อย
ไหนยิงให้ดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยปุ๊บเหรอ เจอ อ๋อแล้วผมก็ว่ามันสองเลยสอง
อืม
เฮ้ยไม่เคย
เขาไม่ให้เข้าท่ากัน
เออ อุ๊บนี่เขาท่ากันนี่อย่างนี้ตัวปุ๊บเนี่ย
เนี่ย
โอ้ในในมาชอบมาตัวแล้วรู้
ของตัว
ปลาสลิดตัวหนึ่ง ปลาช่อนสอง
ไปช่องไหนไอ้
ฮะ
ไปช่องไหน
นักอะ
อ๋อ
ตำตะฟังนะ
ไอ้คนเบ็ดนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยนะไอ้คนนี้
<laughs>
ก็ สองตัวละ
น้ำมันขุ่น
แม่น่ะ
ก็เตือมันคืนหนัก
มันต้องมีวิธีกว่าเลยเนาะถ้าใช่มาเป็นก็มันได้อะ
<laughs> ถ้าถ้าลืมกดปลดหน้าลอกก็ปูดอะ
อ่ะถ้าเกิดจะสมมติอ่ะ อ่ะจะกลเมาเนาะไปเจอรุ่นลอก มันจะวิ่งกลับมาหาแม่นหรอ
<laughs> ถ้า ถ้าสายมัน มันบางมันก็ขาดไปเลย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราลืมตัวแบบว่าเออมันล็อกละอย่างเงี้ย
เขา เขาต้องเปิดอัน เบรกให้มันเบาๆหน่อย เวลาเขาลืมปลดหลอกมันจะอัน อยากไม่ไปเลย
อ๋อ มันไปมาไกลเนาะ
อันนี้เจ๊ใส่ดีไหม
สายลีดใส่ พี อี
อันนี้มันอยู่กับมือดูนี่จะยิงยังไง
มันต้อง อันนี้เป็นลูกสว่าน
แม่น่ะ
สว่านเจาะปูน
ถ้ามันได้เข้าไว้แล้วนี่
<laughs>
มันอันนู้นตอนไหนก็แต่ละคนเนาะคิดกันแต่ละอย่างเนาะโอ้ผมก็ทำนี่นี่
ดูในคลิปอ่ะ เขาอันลงคลิป
อ๋อ
ของผมก็ลงแล้ว
อ๋อลงละ มันเป็นคลิปอะไร
คลิป YouTube YouTube อ่ะ
ชื่อ ชื่อเหรอ
เบิ้มเซียนยิงปลา
ปื้มเสียนยิงปลา เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูหน่อย
เอากระชังมาแหม
โอ้ ยตัวใหญ่ขนาดเลย
อันนี้โดนขา
อ๋อดูปลาไม่ได้แล้วเขาไปยิงกำเดี๋ยวได้ไปกบเลยนะในกับแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหมุนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันจะมีเงิน หยุดโอ้โดยขอบคุณมาก
โอ้
อ๋อดด
กับแก้มนี่พอดีเลยอะ
กับแก้มหม้อขนาด